ส่วนใหญ่เราจะต้องไปละหมาดต่างที่ วันนี้ฝึกเลยเรื่องอิบาดะห์ จะถึงอัลลอฮ์ไม่ถึงอัลลอฮ์วัดกันตรงนี้ ผลปรากฏว่าเวลาจะอาบน้ำละหมาดนี่ บางคนน่ะไม่ถอดหรอก เพราะว่าคุมไปจากบ้านเข็มหมุด 100 กว่าเล่มอะ ใครจะถอด ถ้าถอดนะใส่อีก 7 ชั่วโมงก็ไม่เสร็จ มันก็เลยดึง ถูกป่ะ ดึง พอดึงอะมันไม่พ้นเขตใบหน้า ก็อาบน้ำละหมาดก็กูจะเอาอย่างนี้แหละอัลลอฮ์ ฉันจะเอาอย่างนี้ เชิญ กติกาเราไม่เอากติกาตัวอัน เพราะมันดึงแค่นั้น แล้วพอเรามันดึงแค่นี้ปั๊บ มันดึงไม่สุดใบหน้า ไม่ถอดดิ เพราะถอดไม่ได้ มัน 100 กว่าเล่ม นี่เพราะว่าผู้หญิงอย่างนี้ปั๊บ โย อาจารย์ mulok mulok Banyok ni, banyok lah, cak banyok lah. นี่ผู้หญิง ก็เลยต้องสงสาร ค่อยๆ บอกเหมือนกัน นี่ ถอดเถอะ เชื่อเหอะ เพราะผ้าคลุมหัวนี้นะ มันไม่ใช่สเปคที่จะดึงได้ แต่ถ้าบางสเปคเขาดึงได้ มันเป็นผ้าที่ยืดได้ เอาดึง ไม่ดึงอีกแล้ว ทำไมล่ะ พอหดเข้า คราวนี้กระพือเลยหลวม ใครจะดึง แล้วลองดึงบ่อยๆ ดิ ดึงบ่อยๆ อันนั้นละหมาดจะให้ทั่วหน้า พอดึงเข้าหลวมเลย คราวนี้กระพือ ก็เลยจนมีที่สถานที่อาบน้ำละหมาดรับรองแยกหญิงชายเลยถอด สำหรับคนถอดได้ก็ถอด เพื่อจะให้จรผู้หญิงมันแอบข้างใน เพราะว่ามันยาว พอมันแอบข้างในปั๊บ ผู้หญิงก็เลยหวีผมรวบไปด้วยกัน ซึ่งจริงๆ อะมันอยู่ในเขตของมัน ความยาวของจรมันคือเขตของใบหน้าของมัน ของใบหน้าของผู้หญิง ของมันคือของใบหน้าเนี่ย นี่มันละเลิกขึ้นไปนู่น ผู้ชายก็เหมือนกัน ในมัซฮับของอิหม่ามชาฟีอีของเราเนี่ย อย่างน้อยในเขตศีรษะ ให้เช็ดศีรษะอย่างน้อยก็คือ في شعر واحد ผมเส้นเดียวที่ปลายผมเอง بالطرف ก็คือตรงปลาย ใช้ได้แล้ว แต่ขอให้อยู่ในเขตศีรษะ อย่างน้อยที่สุดแค่นั้นเอง